VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ สวัสดีครับ พบกับ VTech Fitness ครับ เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณครับ วันนี้บอกเลยนะครับว่าเอาใจสายวิ่งโดยตรงครับ และนี่คือ Perfect Run ครับ ลู่วิ่งไฟฟ้า Perfect Run มาพร้อมกับจอแสดงผล LCD กว้างถึง 7 นิ้ว และโปรแกรมใช้งานมากถึง 99 โปรแกรมอัตโนมัติ บวกอีก 1 โปรแกรม manual ครับ คุณสามารถเพลิดเพลินกับการวิ่งโดยการฟังเพลงผ่านหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่านข้อมูลจากช่อง SD card ช่องเสียบ USB ช่องเสียบสำหรับโทรศัพท์ครับ และช่องเสียบหูฟัง และยังปรับระดับความเร็วได้ถึง 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังตั้งค่าความชันได้ถึง 20 ระดับครับ มาคู่กับมอเตอร์ที่มีกำลังแรงถึง 4 HP ขนาดใหญ่ที่มีใช้เฉพาะในยิมหรือฟิตเนสใหญ่ ๆ เท่านั้น ตัวสายพานเองก็ยาวถึง 1.48 เมตร กว้างถึง 53 เซนติเมตร ทำให้การวิ่งของคุณนั้นสบายไม่อึดอัดครับ พิเศษสายพานลู่วิ่งขนาดใหญ่ลายลูกฟูกหนาถึง 2 มิล เคลือบใยแก้วเพิ่มความทนทาน และยังรองรับน้ำหนักได้มากสุดถึง 135 กิโลกรัม มั่นคง แข็งแรง และยังมีระบบรองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม เพิ่มความสะดวกสบายด้วยฟังก์ชันการใช้งาน ปรับระดับความเร็วและความชันจากที่พักแขนด้านข้างได้เลยครับ ในขณะที่ผมวิ่งอยู่นะครับ บนหน้าจอจะแสดงผลความเร็ว ระยะทาง แคลอรี่ที่เผาผลาญ รวมถึงเวลาได้อย่างแม่นยำจริงๆครับลู่วิ่งไฟฟ้าที่มีความสมบูรณ์แบบจะวิ่งสนุก วิ่งมันวิ่งนานขนาดไหน ลองมาวิ่งกันดูครับ เอาละครับพร้อมแล้วครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มวิ่งทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองควรติด safety key บนชุดกีฬาของคุณเสียก่อน แบบนี้ครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวแถบแม่เหล็กหลุดเมื่อไหร่เครื่องก็จะหยุดการทำงานทันที คราวนี้ครับเรามาดูโปรแกรมการทำงานของเขา อย่างที่บอกครับตัวนี้มีโปรแกรมถึง 99 โปรแกรมอัตโนมัติ พูดง่ายว่าวิ่งทั้งปีก็ไม่มีเบื่อครับทำให้เราสนุกสนานกับการวิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ และเกิดการเผาผลาญได้ดีกว่าเดิมถ้าพร้อมแล้วผมวิ่งเลยดีกว่าครับ มาพร้อมกันป่าครับผม เริ่มต้นนะฮะ เอาละครับ เป็นการเดินก่อนแล้วกันนี่ผมปรับโปรแกรมแล้วนะฮะเป็นโปรแกรมที่ 2 ครับ มาถึงก็เริ่มที่นะ speed 3 นะครับ อันนี้ครับนอกจากนะฮะวิ่งตามโปรแกรมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มความเร็ว และปรับระดับความชันได้นะฮะบริเวณที่พักแขนด้านข้างด้วย โอ้โหสะดวกสบายครับ ไม่ต้องไปจิ้มที่หน้าจอก็ได้ฮะ จิ้มตรงนี้เลยครับผมเพิ่มความเร็วแล้วกันนะฮะ แล้วผมอยากจะเพิ่มความยากและเพิ่มการเผาผลาญใช้กล้ามเนื้อมากขึ้น ปรับระดับความชันด้วยที่พักแขนด้านซ้าย ปรับไปฮะ แค่นี้ก็เรียกเหงื่อได้เยอะจริงๆฮะในรูปแบบของโปรแกรม นี่แหละฮะ สมบูรณ์แบบจริงๆ Perfect Run ฮะ สุดยอดมาก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของ Perfect Run ตัดสินใจไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ สวัสดีครับ VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ